ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉัน
เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2566 ดร.อุดมพร กันทใจ ผู้อำนวยการสพป.เชียงใหม่ เขต 2 พร้อมด้วยนายบรรจงศักดิ์ สมส่วน ดร.พิเศษ ชัยสุภา และนายจลอย สุรพีรอง ผู้อำนวยการสพป.เชียงใหม่ เขต 2 ผู้อำนวยการกลุ่มภารกิจตลอดจนบุคลากรทางการศึกษาร่วมกิจกรรม พบปะยิ้มไหว้ทักทาย ประกอบด้วยกิจกรรมเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ กล่าวปฏิญญาเขตสุจริต และพบปะพูดคุยมอบหมายการปฏิบัติงานในหน้าที่ราชการ ณ บริเวณลานร่มไทร หน้าเสาธงสพป.เชียงใหม่ เขต 2
และได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สานประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำ หลักธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคงความดีตลอดไป
ฉันรู้สึก